สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆวันนี้ครูอ๋อจะพาผู้ปกครองและเด็กๆมาทำศิลปะกันนะคะ เมื่อวันศุกร์คุณพ่อคุณแม่ได้กระดาษไปจำได้ไหมคะ กระดาษพูฟนะคะกระดาษนี้วันนี้เราจะมาทำศิลปะกันค่ะ โดยศิลปะชิ้นนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยด้วยนะคะร่วมกับลูกๆทำด้วยกันค่ะ ไปรับชมกันค่ะ ค่ะเริ่มจากให้เด็กๆนอนลงไปบนกระดาษนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ ใช้ปากกานะคะ ลากเส้นตามรูปร่างของน้อง อาจจะเริ่มจากส่วนบนก็ได้ค่ะแล้วค่อยๆลากไปตาม ขอบ ส่วนต่างๆของร่างกายของน้องนะคะ รอบๆทุกส่วนเลยนะคะ มาที่ขาด้วยค่ะ ตอนนี้ลูกๆต้องนิ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยกันก็ได้ค่ะ ให้ทั่วตัวเลยนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ อ่าเมื่อครบแล้วรอบแล้วเด็กๆก็ลุกขึ้นได้ค่ะ นะคะเราก็จะเห็นเป็นโครงร่างใช่ไหมคะรูปร่างของเด็กๆคราวนี้ คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆก็ช่วยกันวาด อวัยวะส่วนต่างๆค่ะ เช่นผม นะคะรูปหน้า แล้วก็ใส่รายละเอียดของหน้าตาลงไป มีลูกตามีจมูก มีปาก แล้วก็อาจจะใส่เสื้อผ้าด้วยนี่วาดวาดเสื้อผ้าด้วยนะคะ กางเกงถ้าเป็นเด็กผู้ชายเป็นเด็กผู้หญิงกางเกงหรือกระโปรงก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วช่วยกันทำอะไรคะ ระบายสีค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะระหว่าง พ่อคุณพ่อคุณแม่และลูกนะคะช่วยกันทำนะคะ ค่ะเราได้รูปร่างของเด็กๆแล้วหน้าตาน่ารักเลยนี่ช่วยกันระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยงามแล้วก็นำมาส่งคุณครูค่ะ ถ่ายรูปส่งมาให้ดูก่อนก็ได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่และลูกๆช่วยกันทำนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ